บ
เออเซ็นเร็วๆหน่อยเออถูกต้องถูกต้อง จะได้ไปพักผ่อนไงหนู
จริงครับ
พรุ่งนี้ก็ต้องตื่น6 โมงเช้า
ใช่แล้ว
จริงปะเนี่ย
ไปกินข้าว
ป้ายเหลืองข้างล่างเรียกหาอยู่
อยากลงไปหาป้ายเหลืองมาก
จริง ป้ายเหลือง is calling สวัสดีครับ หลังจากเมื่อกี้เราค้างไปนะครับเราก็เลยต้อง
ย้าย
ย้ายสำมะโนครัวมาที่นี่
แพลตฟอร์ม
สำมะโนครัว ทำไมไม่ได้ยินเสียงทุกคนเลยทุกคนค้างหรือเปล่าครับ
ทุกคนลองส่งเสียงกรีดการ์ดมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าใช่แล้ว
แบบกรีดให้ลั่นบ้านให้ ข้างห้องตกใจไปเลย
เออ
อ่ะน้องเซ็นแล้วน้องซ้อน
สอนเอ้ยอู
ใส่หมวกน็อกด้วย
ไปไปทุกคนไปนอนวันนี้ไม่เสร็จแน่นอนวันนี้ไม่เสร็จแน่นอน
เอ้าก็บอกให้เซ็นแล้วซ้อนนี่คือยังไงให้คือเราต้องเราไปผิดตรงไหน
ดูมัน พี่โดนไม่ได้กินข้าวดีๆแล้วเนี่ย
โอเคโอเค พี่ดนกลับไปนั่งกินข้าวเหอะ
ทำไมครับพี่โดนตีลังกากินนะ ฮัลโหล หยอกเล่นล่ะ
เล่นเยอะ
เดี๋ยวจะเจอวีนนะคะ
วิน
เฮ้ยมัน
คือใครครับ
บิดตุด
เราพูดเหมือนพูด
ปกติเวลาเขาเซ็นอ่ะมันแบบครึ่งชั่วโมงเสร็จ
จริงๆก็ทำได้แหละ
เนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้ว
พี่
พี่ทำได้เคยทำได้มาตลอด
อ่ะลองทำพี่อยากเห็น
ยกเว้นครั้งนี้
จนวันนี้ไง
พี่อยากเห็นเป็นบุญตา
อ่า
อ่า
เริ่มเลย
หมดแล้วนะพี่จะ
อย่านะครับนะหมดทางแล้ว
ไม่งั้นได้เป็นไรบุกแทน
สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ มีใครตามมาจากในต่อหรือเปล่า อุ้ย หนูลูก
ว่าไงคะหนู
หนูมาเบาๆสิ
เป็นสำรวยเหรอ
อะไรนะ
หนูช้าเกิน
เป็นสำรวยเหรอ
ไอ้รวยลูกพ่อชอบมากเลยตายตะกรวดเนี่ย กูขอโทษ
โอ้ จริงคือทำหล่นพี่ไม่ว่าแต่อย่างเมื่อกี้ที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็อย่าทำดิ
งอนงอน
แม่
อุ้ย
ดูมันพูดดิแรงเกิน
โดน โดนโปสเตอร์บาดเล็บฉีกเลยอะ
อ้าว
ฮะ บัตรเล็บด้วยเหรอ
นี่ไง
โปสเตอร์บาดเล็บฉีก
ไม่แต่อ๋อแต่รอบที่แล้วอ่ะ
คมเกิน
คมเกิน
เซ็นรอบที่แล้วอูโดนโปสเตอร์บาดเป็นแบบเป็นแผลเลย
โอ้
อืม
แล้วเป็นไงไปโรงพยาบาลเลยปะ
เป็นแผล
ไปหาหมอแล้วเป็นไง
หมอโอ้โหไปหาหมอนี่เปิดประตูเข้าไปผมยืนแทบไม่ได้เลย
อ๋อคือมันเจ็บแผลเหรอ
หมอบอกเชิญนั่งก่อนครับ
อ๋อ แต่ของพี่นี่ไปแล้วเปิดไม่ออกเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เจ
ทำไมอะ
เขาบอกเลื่อน
เฮ้ย
ไปต่อไปต่อ
แต่อูไปนี่โอ้โหเขาไม่เจอเลยอะ
อ่า
ไม่ได้ไม่เจอโรคนะไม่เจอหมอ
เฮ้ย
ฮะ
ไปผิดที่
เนี่ยดูดิ
ต้องเซ็นเลย ตอนไหนเข้าตรงนี้เลย โอ้ย
มันหนาแล้วพวก
ซ้อนไปเลยตรงนั้นแหละ
อะไรนะ
เขาบอกพี่อู๋ถนัดซ้ายเหรอคะ
หรอนี่มือซ้ายเหรอ
ขวา
ไม่
มันกลับกล้องไงครับ
มัน
ขำเกินอ้าว โหไม่มี 55
อ้าวขำพอดีพอดีก็พอ
ไม่มี55แถมมานี่จริงใจไหม
เออ ไม่จริงใจ
ขำเกินผู้พูดรู้สึกยังไง
จริง
คำว่าขำเกินแล้วไม่มีห้าห้าต่อ
เออ หนูทิ้งท้ายซีไปแล้วเพราะว่าพี่คือ
Love you นะ Lightning <laughs> เพราะพี่คือ Lightning ค่ะ พี่ไม่ใช่ไทยหนูเนาะ
เจ็บอะ
แต่หนูคือไทยของพี่นะครับ
ต้องทำแผลก่อนไหมครับเดี๋ยวเราอ่ะอู้หยุดก่อนหยุดหยุดไปทำแผลให้พี่เตก่อน หยุดเซ็นก่อน
มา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 
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง
มามามา
โอเคโอเค
เซ็น เดี๋ยวฉันกลับ
นี่เป็นปากกาวิเศษ
ไม่ต้อง
มาตรงไหนเดี๋ยววงก่อน
ไม่เซ็น
ถ้า
วงก่อน
เธอเจ็บแผลตรงไหนให้เอาปากกามาวงเอามานี่มาเลย
เออวงก่อน
ไม่จบเลยอะ
ไม่ถึงครึ่งด้วย
หนูไล่ดวงอาทิตย์แล้วค่ะต่อไปนี้
ไม่ได้
พี่คือความมืดของหนูเฮ้ยทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะอะไรความมืดทำไมเออ
ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกัน
ลาหูเหรอ
อบ
มืดเลย
มืดเลย
เออมีคนพิมพ์ว่า come to Brazil พี่โดนลงคิว
เขาบอกว่าให้ไปเที่ยวหรือเปล่า
อ๋อ
เราไปเที่ยวอย่างเดี๋ยวเราต้องทำงานด้วย
จริงไหนๆไปแล้วเนาะ
นะ อืม
โอ้จะปิดแล้วนะ
ใช่
โอ้ไม่ไหวละ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้ง
อะไรนะฮะ
หุย
หนู
บั่นทอนจิตใจเกิน
อูแค่ตั้งใจเซ็นเฉย
ทำอะไรนะ
ทำหัวใจคู่อ่า
ไม่เก็บ
ๆมาพี่โดนกับแม่จีมาทำหัวใจคู่เลย
แม่
เธอสองคน
ก็คือแม่จีนั่งดูอยู่ข้างหลัง
จริง
อ่านคอมเมนต์ให้
อ๋อโอเค
เฮ้ยพอ
อ่ะทำหัวใจคู่ทำหัวใจคู่ก่อนทำหัวใจ
อ่านะ
ไออู่เสร็จ
คู่ก่อน หัวใจคู่
พอไออู่มันเสร็จตรงเนี้ยมันเหมือนลายเสื้อเนาะ
มันเล็กลงเรื่อยๆนะ
เป็นลายเสื้อ
เป็นลายเสื้อไปเลย พี่โทษกี่โมง
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมอูไม่มี
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ อ้าวไม่ได้แล้วอ๋อได้แล้ว อุ้ยปากกาเกือบโดนหน้า
นี่หัวใจซ้อน
5 ทุ่ม 15เสร็จไหม ไม่เสร็จ
หัวใจข้างแก้ม เออ
ได้ได้ได้ทำ
หรือหนูเอาแบบ
หมึกดำข้างแก้ม
อุ้ยเล่นแรงเกิน
หรือเอาแบบหวานๆแล้วหนูเอาไปเซ็นที่ห้องไหมเซ็นกันเอง
ได้หนูยกไปเลยลูก
หนูยกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อู
แต่หนูก็ไปทำหัวใจเลย
มัน กี่ใบแล้วอะ
อุ้ยแล้วอู๋เขาหลอกเรา
ตรงนู้น
ว่า
พี่หันไปดูแล้ว
มันเลยสิ่งที่เขาพูด
อยู่ใต้โต๊ะอีกปึกนึง
มันน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย
อยู่ใต้โต๊ะอีกปึกนึง
ไม่มีค่ะ
หนูมันยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะหนูดูยังไงคะ
โอ้มันซ่อนไว้หรือเปล่า
อ้าว อีกแล้ว
อะไรอะไรก็
Birthday but with me
เอางี้ดีกว่าเนื่องในวโรกาสที่เพิ่งผ่าน ว
โอกาส
ันเกิดพี่โดนมาเดี๋ยวจะให้แฟนๆพิมพ์ว่า ซื้ออะไรให้พี่โดนดี
เออ
แล้วใครเป็นคนซื้อ
ก็พี่โดนไง
เออ
ก็พี่โดนซื้อให้ตัวเองวันเกิดตัวเอง ถูกไหม
เคยฟังไหม
เรื่องขวัญให้ตัวเอง
เคย เอาไหมอะไรที่เห็นเกิดมา
เป็นพี่นะพี่ถ้าพี่เป็นอูบูมนะพี่จะพาพี่โดนไปสถานที่ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้ง
อ่
ด
แล้วพี่ก็บอีกว่า
า เลือกเลย
5 นาที
หยิบได้เท่าไหร่
ซื้ออะไรก็ได้ หยิบอะไรก็ได้
เอ้ย ซื้ออะไรกันไหล โอ้โหไม่แวะแซวหน่อยอ่ะโอ้พลาดไปได้ไงเนี่ยซื้ออะไรกันไหล
เรื่องอะไรก็ไหล
ซื้ออะไรก็ได้ภายใน10 นาทีนี้
กลัวใครแย่งพูดหนอ
เขาบอกพี่อู๋กระดุมหลุดหรือเปล่า
ปิดไลฟ์ได้เลยนะคะหนู
ไหนดูสิ
อุ้ย บาดนิ้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย บาดใจ
อุ้ยไอ้เต้า
อะมังงือ
เขาบอกว่าติดกระดุมหน่อยยังเล็กอยู่เลย
เค
ยังเด็กเล็กอยู่
ไม่
ไม่มีข้างบนด้วย
ยังเล็กอยู่เลยคือกี่ขวบ ยังเล็กอยู่เลยหมายถึงอะไร
อูกี้ขวบครับ
2 ขวบครับ
เขาบอกว่าคนเสียงเล็กจะ
อ่ะพูดแต่อะไร
จะอะไร
หล่อ
ไม่เชื่อ
อันนี้ไม่ได้เสียงเล็กนะ
อันนี้เสียงสูง
ว่าพี่โอ้พี่มาจากไหนเอางี้ดีกว่า ไม่รู้เขาว่าอะไรอะหรอเขาพูดอะไรกันอ่ะ ใช่อูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอูแบบไม่รู้ดิ มิกกี้เมาส์ สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์
นี่มันถึงครึ่งแล้วพี่บอล
ถึงแล้ว
จริงมาถึงครึ่งหรือยังเนี่ยนะ
ไม่5 ทุ่มครึ่งหรือยังพี่เต้ถาม
อ่ะ
เริ่มกี่โมง
ใส่ก่อน 5 ทุ่มครึ่ง
เริ่มกี่
จริง
5:15ค่ะพี่ให้แค่นี้
ไม่ 5 ทุ่มแล้วกัน
เนาะ3 นาที
เอาทศกัณฐ์มาเซ็นก็ไม่ทัน
จริง
หูย
หูยอะไร
น้อยใช่ไหม
เยอะอยู่นะเพิ่งเพราะไออู่มาเราวันนี้บังเขาไม่เห็นเนี่ย
เยอะ
พี่อู
หรอ
ยัง
นั่งดูจะนั่งท้อน
เชื่อยัง
เออ
อูนั่งดูนี่นั่งแบบเอ้ยมันก็เหลือเยอะอยู่นะเนี่ยเราก็เลยถามว่าเราเซ็นไปเยอะอย่างวะพี่
เพราะอู๋เซ็นช้าตัวเนี้ย
อ่าโอ้เซ็นมา10
เขาบอกว่า
ใบเลยตรงนั้นทีเดียว
ทักทายเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงเขาบอก
เริ่ม
ไม่อูเอามันเอาออกยากไงมันติดกัน
เรื่อง
เอ้า อูเยอะ
สู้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  จริงๆเราเซ็นมากกว่านี้ได้นะครับ
เราทัก
ตัวอะไร
ทุกคนสามารถตามมาได้นะครับผม
ไม่รู้เปิดค้างไว้
มาซื้อบัตรได้นะครับ
ก็คือบินมาได้เลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ บินมาได้เลย
เอาเร็วชวน inter fan เร็วชวน
อู inter fan
ตั้งใจเซ็นอยู่
ไปเวตั้งใจแล้ว
เอาตั้งใจ
หนูส่งมาดีๆเดี๋ยวมันจะ
อุ้ยอันนี้ไม่สวยเลยอะ
สวย
เห็นไหม
ไม่พก
ทำอะไรก็โดนด่าทำอะไรก็โดนอู้ตลอดดาวปิดไฟอีกอ่ะ ได้เวลานอนแล้ว
นอนดีกว่า เมื่อไหร่แจสเปอร์จะปล่อยเพลงใหม่คะเอ้าเพิ่ง
เพิ่งปล่อยไปนะครับ ฟัง
ฟัง
Take Off ให้
ฟังครบแล้วครับ
ครบยังฮะ
อุ๊ยได้ยินเสียงเหมือนคนแหลกกู
ว้าย แรงมาก
ดีนะกูเดินมาแล้วตรงนี้
มาองมาโอยเฉย
ขยับเขาโอ้
ห้า
เมื่อวานไปซื้อคอมมาแล้วพ่อค้าบอกว่าเอาสเปคไหน
สี่ สเปคไหน
อ่านไม่ทัน น่าจะสเปคหนูสเปคพี่อะไรสักอย่าง
สเปคที่ต้องใช้มีดตัด
อันนั้นมาสเต็ก
พี่เอาออกมาสองใบ้
โอ
ก็ได้เอาออกจากอัว
นั่นแหละมันยังไงก็ต้องเซ็นอยู่ดีเดี๋ยวค่อยเขียนไอ้นี่เอา
เออ ใช่ไหมแต่เขาตั้งมาใบเดียวเหรอหรือพี่ลอง
ไม่ เมื่อกี้ยกออกมาเฉยๆเอาไปเซ็นรวมไปก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเขียน
อ๋อโอเค
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ
อะไรอะครับ
ฮะทำไมอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นใบหนึ่งไง
ไม่
ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมาเลย
มันคืออันที่จะต้องอันนี้
ไม่มันคือแบบเดียวกัน
เราต้องเซ็นอยู่ดี
อูอีอาอูอีอา
เธอแต่ว่า
เคนชานา
อูอีกแล้ว
อันนี้อู่เลย
จริง
จริงเห็นกระตา
จริงโทนเสียงคือรู้เลยว่าเสียงสูงขนาดนี้จะ
แล้วถ้าเป็นบูม
เออ
จริงใช่ไหม
เพราะเขาบอกว่าคนเสียงทุ้มอ่ะจะเท่
แสดงว่า
อูเชื่อป่ะเรื่องนี้
ไม่เล่นด้วย
โอเคไม่เล่นละ
เหลือว่าคิดว่าเท่าไหร่ร้อยไหมปะ
ไม่เล่นด้วยหรอก
เหลือ ร้อยไหมป้าหน่อย
ไม่ถึง
หรอ
ไม่ถึง100หรอ
มันหนาใช่ปะ ดูเยอะอะ
ใช้มันหนามันหนากระดาษมันหนา
หมดแล้วเนี่ย
ไปถึงโควิดหมดแรงละ
โอ้หมดแล้ว ไม่ได้ทำด้วย
เขานอนมาเต็มอิ่มไงพี่โดน
สองคนนี้หรอ
เรา
โอ้ยพี่โดนไม่ได้นอนเลยจ้ะเล่นซับเวย์อยู่
สองคนนี้ก็อิ่มจ้ะ
กระโดดดึงดึงดึงโอ้โห
จริงเหรอ สองรอบ
เล่น เห็นแล้วปวดหัวแทนอ่ะ
สองรอบ
จริงเหรอพี่โดนเล่นทำไม
โคตรเก่า
บูรี่
ก็บูมมันนอนตลอดเวลา
ไม่ใช่ก็ตื่นมาบ้างตื่นมา
ตื่นมา
ลืมตรงลืมตามาหน่อย
มัน
ก็ลืม
เล่นวันหลังชวนเล่นดิพี่
ขนาดเครื่องตกหลุมอากาศยังไม่รู้สึกตัว
รู้
มีแค่แม่ที่ไม่กลัวเรื่องตกหลุมอากาศอ่ะ
จริง ก็แม่ตกหลุมรัก
อ๋อไปเวนั้น
ที
เฮ้ย
ระแวงไปหมดฝันดีค่ะพี่ๆอุ้ย ทำไมนอนเร็วจังเลยครับตอนนี้มันเพิ่ง4 ทุ่มป่ะอันนี้เราเร็วกว่าที่ไทยชั่วโมงหนึ่งไหมครับ
ครับ
นอนเร็วนะวันศุกร์ เราจะนอนเร็วอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
โอ้ยเป็นปกติวันศุกร์พี่นอน4 ทุ่มตลอด
เอา
จริงไหมพี่เต
ใช่ครับโอ้โห
เอาดีๆ
เต็มเครื่องนะ
จริง
ก่อนบินยังบอกอยู่เลยว่าตอนนี้รักษาศีลห้า เริ่มเลยเหรอ
วันศุกร์พี่จะนอนไว
อ๋อ
เพราะวันเสาร์พี่จะต้องทำงานไง
ผมทำงานวันเสาร์ซะด้วย
อ๋อเก็บแรงไว้วันเสาร์
เปล่า แฟนคลับของเดินทางเหนื่อยไหม
เดินทางเหนื่อยไหมเหรอครับ
เหนื่อยนอน
ไม่ เหนื่อยเท่าไหร่ไม่
เหนื่อยจะนอน
นอนเหนื่อย
เหนื่อยเท่าไหร่
นอนจนเหนื่อย
เมื่อวานไปซื้อคอมอ๋อโอเคสามเนาะ เขาบอกว่าสเปคแบบไหนเขาบอกว่าสเปคแบบพี่
อันนี้มีคนเล่นไปแล้วนะครับมีคนเล่นไปแล้ว
ไม่อาจจะคนเดิมก็ได้เขาพิมพ์ใหม่หรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ยชมจริง
สเปคแบบพี่มันจัดยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันแบบ
ไม่เคยเดินมามีร้านไอติมร้านอะไร
ค่อนข้างจะแร
บูมเป็นอะไรอ่ะ
ทั้งหล่อทั้งสวยในคนเดียวเลยเขาบอก
เฮ้ยทำไม
มันสองคนนะครับมันสองคน
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันกระดาษมันติดมือพอดีไง
อ๋อ
มันอ่านคอมเมนต์อยู่อะเมื่อกี้ อู่มาเบาๆสิคะ
อู่ไม่ได้ไปแรงเลยอู่ก็แค่นี้เดียว อีกแล้ว
วันนี้พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ทำอะไรแล้วไม่พูดอะไรแล้ว
ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่กี่โมง
แม่จีต้องดูอะไรดูไลฟ์
เช้า
เอาอยู่เอาอย่างงี้เอาที่ไอเดิม
โอ้โหทีตัวเองเป็นไม่พูดเลย
ไม่ดูตรงนี้นะ
อ้าว ตัวเองเป็นจะล้อตัวเองทำไมอู
ดูผ่านจอ
ดูผ่านจอ
เอาเรื่องความจริงเนอะอย่ามา
เหนื่อยว่ะ
จริง
เหนื่อยเหมือนกัน
งงอ่ะ
อืม
โอ้ยใกล้แล้ว
อุ๊ยเขินเขินอะไรอ่ะ
บอกว่าจะสอบแล้วอวยพรหน่อย
คุณนา
ปะ
อวยพรหน่อยก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ขอให้
จะสอบแล้ว
เรื่องแบบ เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะใช่ไหม
อ่าใช่
ก็อยากให้มีเวลาก็ลองไปหาหมอ
ใช
บ้าง่แต่ถ้าไปแล้วเป็นไงไปหาหมอ
ไปก็หมอ <laughs>
ถ้า
ยืนไม่ได้เลย
อ๋อเพราะว่าแบบป่วยมาก
หมอบอกว่าเชิญนั่ง
มีเวลาไปหาหมอบ้างอะหมายถึงพวกแก
เหมือน เคย
อะไรนะ
มีเวลาไปหาหมอบ้าง
เออเขาจริงนะ
ไปแล้ว
ไปเช็คบ้างอะไรต่าง
ไปแล้วไม่เจอ
จริงไม่เจอหมอ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอโรค
ไม่ให้ไปเช็คอะไรนะ
จะเจอได้ไง
ไม่เจอ
ไม่ไปโรงพยาบาล
ไปเช็คบ้างร่างกาย แบบนี้สุขภาพอย่างนี้
พี่เตก็เช็คบ้าง
<coughs> พี่เพิ่งตรวจสุขภาพประจำปีกันไปนะคะหนู
ตับเติบไตเตย
สบายดีทุกอย่าง ยกเว้นไขมัน
เลยเหรอ ทำท่าหัวใจหน่อย
อืมหน่อย
แล้วทำท่าหัวใจหน่อยแล้วหน่อยทำท่ายังไง
อ้าว
อ้าว
จริงว่ะที่พูดมีเหตุผลมากเลย
เออ
แล้วหน่อย
เฮ้ย
หัวใจของหน่อยชื่อว่าไง
ไวอยู่นะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มาบอกช้าแล้วทีนี้มาบอกไว
ใช่เฮ้ยจริงคุณน้าเร็วมากไขมันไม่ใช่เราเอ้ยโอ้ยอันนี้ได้ซื้อ ไขมันไม่ใช่เรา
ซื้อมาใช้
นี่มันเริ่มโอ๊ย
ดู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 โอ้มัน
เธอสับ
เอา
โอเค โอเคครับ ได้เลย
แต่ว่าเขียนคนเดียวก็พอ
คนเดียว หนูเขียน
ใบนี้อ่ะ ทู
โอเคครับ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
อืม
อืม
Thank you
ตรงไหนนะครับ เขียนตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
อ่ะงั้นพี่บูมเขียนอันนี้
เขียน
ใช่ครับ
อันที่สอง
นี่ใช่ไหม
ได้เลย
Thank you love you อะไรเขียนไปบ้าง
อืมอืม
ชอบมากว่ามีจุดๆด้วยเหรอ
อืม
เหมือน ฟิวเขียนจดหมายเหรอ Thank you ครับ
เออขอบคุณครับอะไรเงี้ยใส่ใจ เพื่อนปะ
หัวใจ
อืม
อันนี้หัวใจเหรอ ฮะ
อันที่สามนะ
น่ารักจะตาย
อันนี้ตัวอะไร
P
นะ
แม่หมู
อันนี้ T เหรอครับ TH
T Mother P T S E R P
T H โอ้โห ต่างกันหน่อยให้ต่างกันหน่อย เออ
แล้วที่มีตั้งเยอะ
จริง ตรงเนี้ยเอ่ยได้
ยังจะไป ที่ชื่อ
โอเค thank you
เย้ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา
finish
อวยพรวันเกิด
ให้กำลังใจพวกเรา
ใช่ให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ
มีสิ่งตอบแทนให้ทุกคน
ก็คือ
จบทริปนี้
สิ่งตอบแทนมันจะอยู่ในทริปนี้เลยมันจะอยู่ในโชว์พรุ่งนี้นะครับ
ใช่เราจะมีเอ้ยจบทริปนี้เราจะมีอะไรที่เราถ่ายทำกันมา
เฉลยเลยเหรออย่าเพิ่งเฉลยมันกดดัน
ทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรแล้ว
เอ้าก็จารึกติชาไง
ไม่เหลืออะไรเลย อ่ะที่พูดก็ดูไม่มีเหตุผลเพราะดูไม่รักกันก่อนก็เลยแบบอาจจะโล่งๆนิดนึง
พี่อะโลกเอง
นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับให้กำลังใจพวกเรา
ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนอ้อมกอด
บอกโพสท่าด้วยโพสท่าโพสท่าแคปด้วย
โพท่าโพท่าไป
โพสท่าแคปหน่อย
100 ช็อตไป100ช็อต ซ้อมพรุ่งนี้
ถ้าพรุ่งนี้ใครอยากดูมาดูเราได้นะครับ
ไป1 2 3 1แชะไป1 2 3 1 แชะ1
หัวใจหน่อยหัวใจหน่อย
2 3 1แชะ1 2 3สุดท้าย ไป
เย้บ๊ายบายนะครับทุกคนเฮ้ยมาจากอะไรอ่ะ
ชูสองนิ้วไหม
ไม่มาละไม่ติด แม่จี
ครับ
ตัดเล็บให้หน่อยได้ไหมครับวันนี้ ได้พูดได้
ได้
หนู
ได้เพราะว่าเขานั่งดูเธอในนี้
เขายกสปามาเหรอ
ไม่ตัดดีกว่าโอเคครับบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกัน
ฝากด้วยนะครับผมจารึกรัติชา